รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนโชว์ลีลาการเต้นเพื่อชนะใจกรรมการกันอย่างเต็มที่ แต่คนที่ได้รับคะแนนรวมน้อยที่สุด จนต้องออกจากเวทีเต้นเปลี่ยนชีวิตไปเป็นคนต่อมา นั่นก็คือแป้มวิมาลินเวสวรรณส่วนผู้ที่ได้คะแนนรวมสูงสุดเป็นหนุ่มโจโจ้ยศพรนวลจันทร์ที่มาโค่นแชมป์เก่าไปด้วยคะแนนรวมการเต้น และคะแนนการลดน้ำหนักที่สูงที่สุด สัปดาห์นี้โจโจ้จะรักษาแชมป์อันดับหนึ่งไว้ได้หรือไม่ใครจะต้องออกจากบ้านนี้ไป มาเชียร์และลุ้นกับพวกเขาได้เลยค่ะ
Get up and move it, honey. Put on your lucky shoes. Go get it on the money. Can't lose. Come on and shake it, booty. It's time to take a chance. Keep moving closer to me. Tell me, baby, don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Gonna put some music on. Gonna play your favorite song. Gonna get you all alone. Don't you wanna, don't you wanna, don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna, don't you wanna stand? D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 on't you wanna stand?
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตค่ะ เราอยู่กันที่ศูนย์การค้านะคะพาราเดียมประตูน้ำนั่นเองค่ะ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราเหลือเพียง เก้า คนเท่านั้นแล้ว แต่เราต้องการเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ที่จะเป็นผู้ชนะเลิศ คนคนนั้นจะต้องลดน้ำหนักและเต้นได้ดีที่สุด ส่วนของรางวัลแน่นอนค่ะ จะทำให้เขายิ้มออก เพราะนั่นคือเงินรางวัล หนึ่งล้านบาทจากโยเกิร์ตดัชชี่แอลคานิทีนรวมทั้งรถยนต์ Toyota Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด G Navi อีก หนึ่งคันมูลค่าร่วม หนึ่งล้านบาทค่ะ และนี่คือของรางวัลของพวกเขานะคะ และแน่นอนค่ะ คนที่เรารอคอย ขอต้อนรับกรรมการของเรา ยายาหญิงดีเจกี้และตุ้ยเกียรติกมล
ตามธีมตามธีม
ดิฉันชอบพวกคุณเหลือเกิน โอ้ยเปิดตัวมาแรงตลอดเออ
หญิงหญิงหญิง
แรงเหรอ
อันนี้รู้ไหมรู้ไหมว่าเป็นธีมอะไรวีคนี้
เป็น
ทำไมต้องเสียงสูงอ่ะ
ไม่รู้เลย ตายนางมี prop มาด้วยอะไรด้วย
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะพี่แม
โอ้ยตายนี่หน้าตาดูไม่ค่อยรู้เลยว่าวันนี้เป็นธีมอะไรใช่ไหมคะ
่
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันก่อนว่าน้องๆแต่ละคนคุณรู้ไหมสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาเจออะไรกันบ้าง เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ตลอดตลอด และวันนี้เราจะแจกโจทย์เขาด้วย เพราะฉะนั้นไปชมกันเลยนะคะ ระยะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วกว่า ห้า สัปดาห์ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง เก้า คนที่เหลือยังคงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายในบ้านที่มีทั้งเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม
ฟุ้งใช่ละ
กินอะไรอะเจ๊เหม็นมากเลย
ฉันเพิ่งกินส้มตำปูปลาร้ากันเสร็จ
ว่าแล้วไง
มันเหม็นมากใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจัดการให้
มาก ขอสักนิด
จ้า
อืมหอมขึ้นเลยอ่ะใช้ได้ใช้ได้
แต่วินาทีต่อไปนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นเป็นพิเศษไปดูกันค่ะ
ค่ะ จดหมายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนมีจดหมายมาค่ะเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนทำคะแนนได้ค่อนข้างดีทางรายการ Dance Your Fat Off จึงให้โจทย์เพลงสัปดาห์นี้นั้นก็คือ ซารังเฮแดนซ์ ซึ่งซารังเฮมีความหมายว่าความรักดังนั้นรางวัลพิเศษก็ควรเหมาะกับคนพิเศษวันนี้เราขอมอบช่วงเวลาดีๆที่ให้ทุกคนได้เจอคนพิเศษขอเชิญทุกคนลงไปที่สระว่ายน้ำให้เร็วที่สุดพวกเขาเหล่านั้นรอคุณอยู่
และเพื่อให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันผ่านเข้าสู่รอบต่อๆไปไทยประกันชีวิตได้สนับสนุนช่วงเวลาดีๆให้น้องๆได้เจอกับคนพิเศษหนทางแห่งความสุขไม่ได้มาง่ายๆค่ะ
เนื่องจากทุกคนทำเวลาได้ไม่ดีทุ่มเทเวลาให้กับคนพิเศษของคุณน้อยเกินไปตอนนี้พวกเขาหมดเวลารอคุณที่สระว่ายน้ำแล้วแต่ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นและยืนยันที่จะเจอคนพิเศษเหล่านั้นพวกเขาอยากให้คุณพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นที่จะเจอจริงโดยการเดินขึ้นบันไดกลับไปที่ห้องของคุณ ไป
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ผู้เข้าแข่งขันทั้ง เก้า คนจะต้องแลกกับหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจจนกว่าจะได้เจอกับคนพิเศษและเมื่อเจอแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
โทษค่ะสวัสดีค่ะมามา มาได้ไงอ่ะ เขาไม่มา เหรอ
ไม่อยู่ อ่ะอันนี้โจทย์เพลงแม่ เลือกให้นัด
วิ่งเนี้ยนะ
อือฮึ
โอ้ โอ้โห
มีคนฝากมาให้เป็นโจทย์เพลง
โอ้ย
สู้ๆลูกสู้ๆนะคะ
มาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้ ใครจะเต้นได้ดีที่สุด และลดน้ำหนักลงมากที่สุด ใครจะต้องออกจากบ้านนี้ไปเป็นคนต่อไป ติดตามชมใน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิต Dance Your Fat Off อยากจะบอกเขาว่าเกณฑ์การตัดสินของเรายังแบ่งออกเป็น สอง อย่างด้วยกัน หนึ่ง นั่นก็คือเขาต้องทำคะแนนเต้นได้ดี ซึ่งคะแนนนั้นก็จะมาจากคณะกรรมการทั้ง สาม ท่านนะคะ คะแนนส่วนที่ สอง ค่ะมาจากการลดน้ำหนักแต่ละสัปดาห์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ และสำหรับคนที่ลดน้ำหนักได้น้อยที่สุด สอง คนสุดท้าย เขาจะได้เต้นเป็น สอง ลำดับสุดท้ายนั่นเอง เอาล่ะกรรมการทั้ง สาม ท่านคะคุณเห็นแล้วนะคะว่าวันนี้โจทย์ของเราคือซารังเฮแดนซ์นั่นก็หมายถึงว่าเป็นธีมเกาหลีนั่นเอง พวกคุณมีความเอ่อเกี่ยวข้องหรืออะไรกับเกาหลีบ้างไหมคะ
เป็นคนเกาหลีเลย
อ๋อเป็นภาษาเกาหลีกันเลยทีเดียว คุณย่าหญิงคุณชื่ออะไรเหรอคะ
นอนยันฮี
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมนอนยันฮี
ป่วยไม่สบาย กลับมาเพิ่งออกมาเมื่อเช้าเลย
คุณเอกกี้ล่ะคะ
ตายแล้วไม่อยากจะบอกเลยอายอ่ะ เพราะว่าชื่อที่แบบว่า
ทำไม
ทุกคนเรียกตลอดเลย
จริงหรือเปล่า
จริงๆ
เอาไหนบอกเพื่อนสิ
ไม่รู้ว่าเรียกจากสรีระหรือว่านิสัย
หรอหรอหรอ
ชื่อ ทันจนฟู ทุกคนอย่าคิดในสิ่งที่อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณคิดจะถูกต้อง
ทำไมคันจนฟูอ่ะ
อะไรฟูอ่ะ
ก็อย่าเน้นสิ
อะไรฟู
เธอต้องเรียกผ่านๆนะ
อ๋อเหรอ
อย่าเรียกเน้น
อย่าเลือกอย่าเรียกเน้น
ขอสำเนียงที่ถูกต้อง
คาคาจูฟู
เออ จะได้ดูดี
อ๋อ
เพราะว่าเป็นคนที่แบบยุงชอบมากัดไง
อ๋อ
พอยุงกัดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นพวกเรา
คัน
คันคันแล้วทำไม
อ่า เกา
เกาเกาแล้วทำไมเกาจนหัวฟู
อ๋อ คุณตุ้ยล่ะคะ ชื่อเกาหลีคุณอะไรล่ะคะ
เอ่อเตียงยังสุก
หมายความว่าไม่เอาเตียงเอาเตียง
ไม่เอ่อเตียงนอนมาตั้งแต่เล็ก ๆ แล้วครับผมต้องเปลี่ยนบ้างเตียงยังสุก
เบื่อเบื่อนะพวกแบบว่าขี้คุยขี้คุย
พี่แม่ครับ
อะไรคะดิฉัน
พี่แม่ครับ
หน้าดิฉันเกาหลีเหรอคะดิฉันแค่มีหน้าม้าเท่านั้นเองหลาย ๆ คนเรียกดิฉันตักมายุลานะคะ
อ่าต้องมีชื่อเกาหลีนะ
ฉันไม่ใช่เกาหลี อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
หน้าอย่างดิฉันคานยังคอยค่ะ ใครไม่คอยฉันไม่รู้ รู้แต่ว่าคานยังคอยค่ะ ธีมในวันนี้โจทย์เพลงในวันนี้ก็คือซารังเฮแดนซ์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า ผู้ที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราคนแรก ได้แก่ ก่อนค่ะ
ความสนิทกับพ่อนะครับบางทีก็ มีงอนๆกันบ้างครับเพราะ มีช่วงหนึ่งที่ก่อนลดความอ้วนอยู่แล้วก่อนจะกะจะงดมื้อเย็นแล้วพ่อเขาชอบซื้ออาหารมาให้แล้วก็บอก ให้กิน
น้ำหนักขึ้นกินจนกลายเป็นว่าอดอดไม่ได้กินกันอย่างเดียวกินมากเกินไปเลย
เวลาก่อนอยู่บ้านก็คือแบบก่อนจะอยู่แต่ หน้าคอมพิวเตอร์นะครับและด้วยความเป็นผู้ชายด้วยก็เลยแบบว่า ไม่กล้าที่จะกอดไม่กล้าที่จะบอกรัก
ไม่เคยสังคมไม่เคยคุยอะไรใครแม้แต่พ่อแม่แทบจะไม่เคยคุยกันเลยอ่ะ
ปกติเวลาก่อนเต้นก่อนจะอยู่แต่ในห้องครับเต้นหน้าคอม
แล้วยังไม่ไม่ไม่เชื่อตัวเองว่าลูกเต้าทำได้ขนาดนี้ผมยังงงไม่หาย
นึกว่าในซอยนั้นจะอยู่แต่บ้านนะครับคนจะไม่ค่อยเห็นหน้าบางทีนึกว่าไปอยู่ที่อื่นมาเวลาเห็นหน้าแต่จริงๆก็อยู่ที่นั่นตลอด
บอกทั้งซอยเลยให้ให้ช่วยกันดูดีว่าลูกเต้า เป็นไปได้ไหมเขายังงงว่าเออออกรายการนี้เขาบอกเขาทำได้ยังไงทั้งซอยเขายังคุยว่าทำได้ยังไง
จะพยายามพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถทำได้จริงครับ
โอ้โห ผมเกาหลีมากโอ้โหหล่อมากมีสะบงสะบัด คณะกรรมการแต่ละคนว่ายังไงบ้าง
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามี inner มากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้สายตาแต่ว่าเหมือนกับแรงตกไปนิดนึงหรือเปล่านิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่า week ที่แล้วเรารู้สึกว่าจะมามาเต็มกว่านี้
อย่างอย่างที่หญิงบอกเหมือนกันรู้สึกว่าเออ week นี้ดูแรงตกไปหน่อยนะฮะแต่ว่าสีหน้าเนี่ยโอ้โหมีความเก๊กมีความบอกว่าเฮ้ยในใจต้องคิดเลยใช่ไหมว่าเฮ้ยหล่อมากเลยอะแต่ว่าที่มองมันไม่ใช่ <laughs> มันมีความน่ารักมากกว่า เออนะฮะแล้วก็ เวลาเต้นดิงดองดิงดองอะไรเพลงนี้ชื่อดิงดองใช่ไหม
นิ่งนิ่งนองนิ่ง
เออดิงดิง
อันนี้อันนี้มันเสียงยุงเหรอ
เวลาเต้นตรงชอบจังหวะตรงที่เขาเต้นนิ่งอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าอะไรที่มันนิ่งนองนิ่งนองมันมาจริง
ๆผมรู้สึกว่าเขาหล่อ เขามี inner ในตัวเขาว่าเขาหล่อมากอ่ะ
เออ
และท่าตรงท่าเต้นอะไรทุกอย่างมันประกอบกันดูเขามั่นใจ
มาถึงคะแนนกันดีกว่าแย้หญิงค่ะ
หกค่ะ
หกครับ
ผมให้เจ็ดครับ
รวมแล้วนะคะคะแนนจากคณะกรรมการทั้งสามท่านเฉลี่ยแล้วให้กรอยู่ที่ หกจุดสาม คะแนนค่ะ และตอนนี้ไปลุ้นกันว่าน้ำหนักตัวของกรจะลดลงเท่าไหร่เชิญค่ะ กรนะคะน้ำหนักตัวก่อนหน้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสี่ กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยสองจุดหก กิโลกรัมลดลงไป สามจุดแปด กิโลค่ะคิดเป็น สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คะแนนกรรวมอยู่ที่ เก้าจุดแปดเจ็ด คะแนนมาเป็นลำดับที่หนึ่งค่ะ และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราคนต่อไป นั่นก็คือ
Don't you wanna